ราศีตุลดวงความรัก การเรียน การงาน การเงิน และสุขภาพ ในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้พลังใจครับ นี่คือการดูดวงของราศีตุลในเดือนกันยายนครับ เป็นไงบ้างครับ ราศีตุลในช่วงนี้เนาะ ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆมากๆนะครับ โอเค เรามาดูพื้นดวงดีกว่าว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับเดือนกันยายนนี้ต้องบอกเลยว่ามันอาจจะมีเรื่องของความคิด ริเริ่มในเรื่องของการวางแผนนะ มันถามว่าจะมีความประสบความสำเร็จมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาไหมมันก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะ เพราะไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสฐานบุญ คือมันจะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของเงินเงินทองทองเริ่มอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เรื่องของความรู้สึกความสุขเริ่มมีมากยิ่งขึ้น แต่ไพ่ก็ยังขึ้นเตือนในเรื่องของอดีตที่มันอาจจะฝังลึกในเรื่องของความคิดมากเล็กๆน้อยๆฟุ้งซ่านบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังพอที่จะมีความสุขกับการดำเนินชีวิตผ่านไปได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะสำหรับพื้นดวงนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจาะด้านต่างๆดีกว่าว่า ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร เริ่มต้นที่ความรักของคนโสดก่อน ดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนโสดในช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสพบรัก หรือพบรักกับคนที่อยู่ในอดีต หมายถึงแฟนเก่า หมายถึงคนเก่าๆของเรา มันมีการทวงในเรื่องของสิทธิอะไรบางอย่าง หรือการถ่านไฟเก่ามันเริ่มปะทุออกมาอะไรแบบนี้ ดังนั้นก็ต้องดูๆกันไปก่อนก็แล้วกัน เพราะมันมีเกณฑ์ที่อาจจะกลับมารู้สึกดีให้กันและกัน และมีความระลึกความหลังความเก่าๆมาเล่าใหม่อีกครั้ง อันเนี้ยก็ต้องระวัง ระวังในเรื่องของการที่ ความกลัวในอดีต เอ๊ะ มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นแบบนี้ เราก็อาจจะลองลองดูก่อนก็ได้ หรือมีการพิสูจน์ใจ พิสูจน์ว่าเขาเป็นอย่างนั้นแบบอดีตหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกัน ถ้าหากใจเรายังไม่พร้อม ถ้าหากใจเราแบบยังไม่ พร้อมที่จะเริ่มต้นจริงๆ ก็อย่าเพิ่งไปอะไรมากมายก็แล้วกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราดูกันไปก่อน ให้โอกาสเขาเปิดใจตัวเองไปก่อน ถ้าหากมันไม่ดีก็ค่อยถอยได้ทันนะ ก็ฝากเอาไว้เป็นกำลังใจให้ครับ โอเค เรามาดูเรื่องของคนมีคู่ดีกว่า ดูซิว่าคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆอาจจะมีความทุกข์บางอย่างหรืออาจจะมีเรื่องของการง้องอนกันบ้างต้องตามใจกันบ้างแฟนอยากได้อะไรก็ต้องอาจจะต้องใช้เงินในการแบบแก้ปัญหาซะเยอะในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของการเอาเอาใจมากจนเกินไป แบบเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะไรแบบนี้บางครั้งเราก็ค่อยอาจจะเหนื่อยกับความรักซะส่วนใหญ่ในช่วงเดือนนี้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักในช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือสามารถประคับประคองไปได้แต่การประคับประคองเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยเราหน่อยนะเหนื่อยในเรื่องของอาจจะเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องของความรักเสียเงินเสียทองไปเรื่องกับแบบต้องทำให้เขารู้สึกดีทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นแต่ถามว่ามันจะคุ้มไหมมันก็อาจจะคุ้มในบางมุมที่โอเคเราสามารถจบปัญหาไปกับเรื่องเงินเงินทองทองได้มันก็ไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแถมได้ใจเขาด้วยอะไรแบบเนี้ยแต่มันก็อาจจะเสียผลเสียกับเราในเรื่องของการเงินเหมือนกันดังนั้นก็ก็ต้องดูให้ดีก็แล้วกันอะไรเสียได้ก็ยอมไปอะไรที่แบบเฮ้ยมันจำเป็นแล้วจริงๆอาจจะต้องมีการพูดคุยปรึกษากันบ้างอะไรบ้างเปิดใจคุยกันเยอะๆเพื่อที่จะให้ไม่เกิดปัญหาในอนาคตตามมาครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของการเรียนดีกว่าดูซิว่าการเรียนเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับการเรียนในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยและหนักในเรื่องของความปวดหัวสิ่งรอบด้านหลากหลายอย่างมันอาจจะมาบีบคั้นเราในเรื่องของความกดดันเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับการเล่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานาอาจจะคิดเยอะในเรื่องของการเรียนซะส่วนใหญ่ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเรียนในช่วงนี้ยังอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเหนื่อยมันหนักมันเป็นปัญหาที่มันรุมเร้าทำให้เราไม่สามารถที่จะ ขจัดปัญหาหรือ มีอารมณ์มานั่งเรียนมีอารมณ์มานั่งใส่ใจความรู้มากนักแต่ก็ยังดีได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆคอยค้ำจุนได้กัลยาณมิตรที่ดีในการช่วยเหลือเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับการช่วยติวช่วยสอนช่วยตักเตือนเราว่าอุ๊ยโอเคเราขาดสิ่งนั้นขาดสิ่งนี้ก็ยังถือว่ามีความโชคดี ถึงแม้ว่าเราจะมีความทุกข์แค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ความรู้สึกของเรานี่แหละเนาะไม่ว่าจะเจออะไรหนักๆแค่ไหนเบื่อแค่ไหนเครียดแค่ไหนก็หากเราปรับจิตปรับใจได้ก็จะผ่านเรื่องราวต่างๆหรือความทุกข์ต่างๆไปได้เช่นกันครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของการงานดีกว่า การงานคนที่กำลังหางานเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับการงานในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าถามว่ามันจะมีงานเข้ามาไหมมันอาจจะมีการชักชวนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเพื่อนเพื่อนฝูงฝูงของเรานี่แหละอาจจะชักชวนหรือแนะนำไปทำตรงนั้นตรงนี้สิอาจจะได้รับโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับงานเนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแต่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความสามารถเป็นเรื่องของ step ต่อไปที่เราจะต้องไขว่หาความรู้ไขว่คว้าหาความรู้เอาในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของการไปทำอะไรสิ่งใหม่ๆเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินไม่ค่อยคุ้นเคยกับการทำงานอะไรใหม่ๆที่อาจจะถนัดบ้างไม่ถนัดบ้างอะไรแบบนี้ดังนั้นก็เตรียมตัวให้เต็มที่ก็แล้วกันเมื่อโอกาสมีมาเราก็คว้ามันเอาไว้และทำให้มันเต็มที่ก็แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังหางานนะครับ โอเคครับเรามาดูเรื่องคนที่มีงานแล้วดีกว่าว่าคนที่มีงานแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่มีงานแล้วในช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เหนื่อยและหนักในเรื่องของความเครียดความคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น คนนั้นพูดกระทบกับเราแบบนี้คนนี้พูดกระทบกับเราแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกหนักอกหนักใจกับเพื่อนร่วมงานหนักอกหนักใจกับหัวหน้างานของเราที่เราถูกผลกระทบในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการดุการด่าการทำความแบบไม่เข้าใจความแบบไม่เข้าใจแบบเข้าใจแบบไม่ตรงกันอะไรแบบเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีเพราะหนึ่งสิ่งอย่างที่เราไม่สามารถทำได้ก็คือเปลี่ยนความคิดของหัวหน้าเปลี่ยนความคิดของเพื่อนร่วมงานของเราแต่เราสามารถปรับจิตปรับใจปรับสมาธิหรือปรับพลังใจของเราได้พร้อมที่จะ น้อมรับคำพูดคำดุคำด่าหรือวางใจมันให้เป็นจะได้ไม่ไปคิดอะไรเยอะไม่ไปคิดอะไรมากเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการงานในช่วงนี้มันอาจจะหนักไปเรื่องของใจก็ยังอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของเราสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาที่อาจจะมีงานล้นหลามงานหลากหลายอย่างผิดพลาดบ้างมาจากความเครียดผิดพลาดบ้างมาจากการที่เราไม่ค่อยมีสติ สักเท่าไหร่พอไพ่ขึ้นคำว่าหมดทุกข์หมดโศกนี่หมายถึงว่าเราจะต้องชำระล้างในเรื่องของจิตใจในเรื่องของการเติมพลังใจให้มากยิ่งขึ้นปล่อยวางอดีตอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปหรือถูกดุดุด่ามาแล้วอย่าไปกดดันตัวเองจนเกินไปว่าเราเป็นคนแบบนั้นเราเป็นคนแบบนี้ทำไมมันทำไม่ได้มันเหมือนเป็นการตอกย้ำความทุกข์และไม่เป็นการแก้ปัญหาที่แท้จริง สิ่งที่เป็นปัญหาคือจิตใจของเราที่มันมีความทุกข์จิตใจของเราที่มันท้อถอยไม่ยอมสู้อยู่กับปัจจุบันดังนั้นเป็นพลังใจให้ครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของการเงินดีกว่าว่าการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ สำหรับในเรื่องของการเงินช่วงนี้มันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะแต่ว่าในค่าใช้จ่ายแบบนี้มันก็อยู่ในขั้นที่สามารถที่จะประทังไปได้เหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายหลากหลายอย่างหลากหลายทางก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะก็แล้วกันอย่าเพิ่งไปคิดมากเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่ายังพอที่จะประทังไปได้ยังพอที่จะสู้ไหวในเรื่องของการเงินอยู่ที่การที่เราเนี่ยเก็บออมได้แค่ไหนมากกว่าแล้วก็เป็นเรื่องของการที่เราจะต้อง เก็บเรื่องของออมเรื่องของแบบประหยัดเข้าไว้ไม่อย่างนั้นมันอาจจะมีเรื่องของการแบบเหนื่อยในอนาคตได้เหมือนกันเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราอาจจะมีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามามันเริ่มต้นที่จะดีแล้วดังนั้นเราก็ต้อง ตั้งจิตตั้งใจดีๆบริหารดีๆในเรื่องของการเงินสู้เข้าไว้อย่าเพิ่งไปยอมแพ้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามในเรื่องของการเงินเนี่ยมันอาจจะมีบ้างเหนื่อยบ้างแต่ไพ่ขึ้นคำว่าตัดขาดถ้าหากใครเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยก็อาจจะได้ ชดใช้หนี้อาจจะได้ชดใช้หนี้สินต่างๆได้แบ่งเบาภาระของเรามากยิ่งขึ้นดังนั้นก็เป็นพลังใจให้ครับ โอเคครับเรามาดูเรื่องของสุขภาพมาดีกว่าดูซิว่าสุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดูสุขภาพนะครับอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคุณเต้พลังใจนะครับและอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้านล่างด้วยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะมาทักทายกันหน่อยมาสวัสดีกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะก็เป็นกำลังใจเป็นพลังใจให้กันและกันก็แล้วกันผมเห็นแบบทุกคนมาดูยอดวิวเข้ามาก็รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขรู้สึกมีพลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปเพื่อเติมพลังใจให้ทุกๆท่านนะครับโอเคบอกเลยว่าเรื่องของสุขภาพเนาะช่วงนี้ก็ต้องระวังนะอาการปวดหัวอาการแบบเหนื่อยหนักในเรื่องของสภาพร่างกายอะไรแบบเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีก็แล้วกันนะและปัญหาเรื่องของการปวดคอปวดเมื่อยตามร่างกายต่างๆอะไรแบบเนี้ยก็ต้องดูให้ดีในเรื่องของสุขภาพดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญมันคือการดูแลตัวเองเพราะมันอาจจะมีโอกาสได้ออกไปนู่นนี่นั่นหลากหลายที่หลากหลายอย่างทำให้เราได้ไปสัมผัสเจอคนนั้นเจอคนนี้ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้แล้วก็ต้องยิ่งระวังเข้าไปใหญ่การดูแลสุขภาพการไม่ประมาทกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวถ้าหากเราประมาทมันอาจจะมีสิทธิ์ติดได้เหมือนกันเพราะมันมีโอกาสได้ไปพบเจอผู้คน หนักกว่าคนอื่นนะก็ระวังเอาไว้อย่าเพิ่งระแวงจนเกินไปก็แล้วกันเนาะรักษาสุขภาพนะครับ โอเคเรามาดูภาพรวมดีกว่าเนอะในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับภาพรวมต้องบอกเลยว่าในเดือนกันยายนนี้อะไรก็แล้วแต่นะอาจจะมีความคิดความเครียดบ้างความกังวลบ้างแต่หนึ่งสิ่งอย่างที่เราควรจะคิดเอาไว้หรือเตือนตัวเองเอาไว้ว่าให้เดินหน้าต่อเพราะไพ่ขึ้นชัดเจนมากในเรื่องของ การเดินหน้าต่อไปเลยอย่าเพิ่งไป แวะเวียนไปสนใจสิ่งรอบข้างไปสนใจสิ่งนั้นสิ่งนี้มีแต่ความทุกข์มีแต่ความแบบสิ่งที่เราแบบมันเป็นเครื่องที่ทำให้เรา ขัดใจหรือสะดุดอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามให้เดินหน้าต่อสู้ให้เต็มที่และเมื่อมีใครมาพูดนินทาว่าเราไม่เป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้ก็ปล่อยปล่อยอโหสิอโหสิไปนะอโหสิกรรมกันไปให้อภัยกันไปจะได้ไม่ติดกรรมจะได้ไม่สร้างเวรสร้างกรรมกันอีกและเราก็จะไม่ทุกข์ด้วยถ้าหากเราให้อภัยคนเป็นและใจของเราเนี่ยก็จะผ่อนคลายมากกว่าไป อาฆาตแค้นเขาอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเนาะทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้จากตัวเราเองจากมือของเราเองนะเป็นพลังใจให้ครับ สำหรับราศีตุลต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้มันถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเข้ามานะมีหลายๆอย่างเข้ามาให้เรารู้สึกดีเหมือนเป็นช่องทางเป็นสะพานบุญของเราที่เราจะได้พบเจอสิ่งเดียวแหละแต่เรื่องของความคิดเรื่องของความเครียดเนี่ยมันก็ห้ามไม่ได้ดังนั้นสิ่งสำคัญมันคือการ เติมพลังใจของเราเยอะๆเข้าไว้ก็แล้วกันนะอาจจะนั่งสมาธิหน่อยสวดมนต์หน่อยหรือฟังเสียงธรรมะหรืออะไรก็ได้ทำให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะช่วยได้มากๆเลยนะการปรับทัศนคติของเรานี่แหละคือสิ่งสำคัญมากที่สุดและเหมือนเราจะได้ขยะเข้ามาในจิตใจของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะดังนั้นขจัดมันทุกวันทุกวันจากการนั่งสมาธิจากการสวดมนต์เนี่ยจะช่วยได้มากก็ฝากเอาไว้ในเดือนกันยายนนี้ครับ